เพราะว่าเราจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับ แต่ว่าโอเค เรื่องตรงนั้นขอไม่พูด แต่ว่าวันนี้ keyword คือคำว่าสังเกตนะครับ ครับ ต่อไปครับ โอ้ผมชอบอันนี้มากเลยครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าคำจำกัดความของคำว่าโง่งม ก็คือการทำสิ่งเดิมซ้ำๆซากๆแล้วคาดหวังผลลัพธ์ที่ต่างไปจากเดิมนะฮะ ทีนี้ผมบรรยายแล้วก็สำรวจโหงวเฮ้งของผู้เข้าการฟังการบรรยายวันนี้ ดีใจครับไม่มีใครอยู่ใน category นี้เลย <laughs> ทุกคนไม่ได้ทำอะไรซ้ำๆเลยใช่ไหมครับทำอะไรใหม่ๆตลอดเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องฮะทำไมฮะทำไมเราต้องทำอะไรใหม่ๆครับสไลด์ต่อไป เพราะว่าถ้าเราพัฒนาไม่ทันกับโลกแต่ละยุค เราจะถูกดันลงไปครับ ตอนนี้สังคมไทยของเรากำลังน่าเป็นห่วง ว่าเราจะอยู่ในเขาเรียกว่าลีกไหน <laughs> ลีกนะฟุตบอลลีกอะลีกไหนอาจจะโดนดันลงมาข้างล่างก็ได้นะครับ เราไม่ได้อยู่ในยุคล่าสัตว์แล้ว ไม่ได้อยู่ในยุคเกษตร ยุคอุตสาหกรรม เราอยู่ในยุคอะไรครับ Information ศักยภาพของมนุษย์ที่สำคัญและจำเป็นในโลกยุคนี้ ไม่ใช่สมองซีกซ้ายอีกต่อไป แต่เป็นสมองซีกขวา ซีกซ้ายคืออะไรครับ สไลด์ต่อไปเลยครับ ซีกซ้ายคือ logic ตรรกะเหตุผลหลักการ การคิดคำนวณสัญญาภาษาความจำ การผลิต ผลิตมากๆ ราคาต่ำๆ เกมการแข่งขันแบบ Red Ocean ทะเลสีเลือด โค่นคู่แข่งขัน ผลิตให้มากที่สุดและดั้มราคาให้ต่ำที่สุด Profit margin ไม่เป็นไร ต่ำ คือเป็นยุคของการแข่งต่ำ แต่เราผ่านมาแล้ว นั่นคือ Red Ocean ยุคอุตสาหกรรม ยุคอุตสาหกรรมนี้แหละครับ โลกของเราด้วยฝีมือของมนุษย์ ผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากกว่าเดิม 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับระยะเวลา 800,000 ปีของโลก โลกของเราก็กำลังเพี้ยนไม่ใช่เพราะใคร ก็เพราะพวกเรานี่เองนะครับ ทีนี้การที่เราแข่งขันในโลกยุคนี้เนี่ย เราจะต้องใช้พลังของสมองซีกขวา ซีกขวาคืออะไรครับ เดี๋ยววันนี้ทุกท่านจะได้ค้นพบตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิต ว่าเราเป็นมนุษย์สมองซีกไหน วันนี้จะได้ทราบ แล้วเราจะพัฒนาตัวเราอย่างไร อยากรู้ไหมฮะ ถ้าไม่อยากรู้ก็จะได้ข้ามไปเลยครับ อยากไหมฮะ เดี๋ยวก่อนมาดูก่อน ซ้ายคืออะไร ขวาคืออะไร ซีกขวาคืออะไรครับ จินตนาการ อารมณ์ ความรู้สึก ความสุนทรี แรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ outside the box คุณธรรม จริยธรรม มโนธรรม อยู่ซีกขวา นะครับ ทีนี้มนุษย์เราต้องมีสองซีก เพราะถ้าเราไม่มีซีกซ้าย เราจะไม่รู้ว่าเราควรจะใส่รองเท้าก่อน หรือว่าใส่ถุงเท้าก่อน คือหลักการ logic มันจะหายไป คุยกันเนี่ยจะคุยกันไม่รู้เรื่องนี่คือสมองซีกซ้าย มันคือสัญญาภาษาความจำ กฎกติกามารยาท รัฐธรรมนูญเนี่ยซีกซ้าย จิตสำนึกซีกขวา ท่านรองผู้ว่าพูดถึงเรื่องจิตสำนึก จิตสำนึกอยู่ในสมองซีกขวา นะครับ ทีนี้ถ้าผมจะให้ทุกท่านสำรวจ ว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์สมองซีกไหนเป็นหลัก คือเราต้องใช้ทั้งสองซีกนะครับ แต่เราจะมีความเด่นไม่เหมือนกัน ทีนี้ไม่ต้องน้อยใจหรือว่าไม่ต้องดีใจว่าเราเป็นมนุษย์สมองซีกไหน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราควรจะสังเกต แล้วก็รู้จักตัวเอง เพราะถ้าเราไม่รู้จักตัวเองเราจะพัฒนาตัวเราได้ไหมครับ ไม่ได้ แต่เชื่อไหมครับ เราจะไม่รู้จักตัวเองเลยจริงไหม ใครเป็นบุคคลที่น่าค้นหา น่าทำความรู้จักมากที่สุด ในโลกนี้ครับ ตัวเราเอง แล้วใครเป็นบุคคลที่เรารู้จักน้อยที่สุดครับ ตัวเอง ความรู้ทั้งหมดที่เราร่ำเรียนมานะ เป็นความรู้ที่อยู่ข้างนอกหมดเลย รู้ไปเท่าไหร่นะ มันไม่ได้สุขขึ้น ไม่ได้ทุกข์น้อยลงนะครับ แต่อะไรก็ตามที่เรารู้เกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น สุขจะมากขึ้น ทุกข์จะน้อยลง เราจะสามารถพัฒนาเปลี่ยนแปลงและ transform ตัวเองได้นะครับ เอาละครับ ลองสำรวจ ตัวเองก่อนครับว่าเราคิดว่าเราเป็นมนุษย์สมองซีกไหนนะครับ ใครคิดว่าเราเป็นมนุษย์สมองซีกซ้าย ยกมือครับซีกซ้าย กี่คนครับ กี่คนครับ ประมาณ 4-5 คนเองนะครับ ซีกซ้าย ใครคิดว่าเราเป็นมนุษย์สมองซีกขวา ยกมือครับซีกขวา อ้าว ประมาณ 30 กว่าคนนะฮะ ขอบคุณครับ ใครไม่ได้ยกมือยกมือครับ ที่ไม่ยกมือมากกว่านี้นะ เนี่ยไม่ได้ยกมือเลย ไม่ได้ยกมือนี่หมายความว่าอะไรครับ ไม่มีสมอง อ๋อ ไม่เอาฮะ ความจริงมันปวดร้าวไปหน่อยนะ ความจริงมันโหดร้ายฮะ ถ้าจะบอกว่าเราไม่มีสมองนะ เอาละครับ วันนี้ความลับที่เกี่ยวกับตัวเราเองจะถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรก แล้วเราจะมีวิธีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ตัวเองด้วยนะครับ เอามือประสานกันครับ ใครที่มือขวา นิ้วโป้งขวาอยู่ข้างนอก นิ้วโป้งขวาทับนิ้วโป้งซ้าย ยืนขึ้นครับ นิ้วโป้งขวาทับนิ้วโป้งซ้ายครับ ท่านที่นั่งนี่หมายถึงว่านิ้วโป้งซ้ายทับนิ้วโป้งขวาใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ โอเค ท่านที่ยืนครับ เวลาที่เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเคยสังเกตตัวเองไหมครับ ว่าสมอง โอ้ นี่สองคนเลยนะฮะ คู่กันเลย เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่าสมองซีกไหนทำงานก่อน ท่านที่ยืน ไม่เคยเลยครับ ท่านที่นั่งนะครับ สมองซีกไหนทำงานก่อนครับ งงๆอยู่ บอก เอ๊ะ ฉันมีหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ค่อยแน่ใจ <laughs> เดี๋ยวกันนะฮะ การรับรู้ข้อมูลข่าวสารของเราเนี่ยมีกี่ทางครับ 5 ทาง กี่ทางครับ มี6ทางฮะตาหูจมูกลิ้นกายใจเรามีประตูเชื่อมโยงกับโลกใบนี้6ประตูนะครับท่านที่ยืนนะครับเป็นมนุษย์สมองซีกซ้าย ท่านที่นั่งเป็นมนุษย์สมองซีกขวาเป็นคนละสายพันธุ์คนละสปีชีส์กัน แต่ว่าอยู่ร่วมกันนะอยู่ในขอนแก่นร่วมกันได้ครับไม่ทะเลาะกันได้ครับเห็นไหมครับผมทำ survey นี้นะขนาดว่าแฝดคู่ที่หน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยนะฮะ หน้าเหมือนกันแม่นเลยนะฮะแม่นเลยนะครับไอ้ในสายท่านบอกแม่นเลยเดี๋ยวผมจะบอกแม่นกว่านี้ฮะผมสแกนกรรมไม่ได้แต่ผมจะบอกเลยว่าท่านเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ผมจะบอกว่าเมื่อกี้ผมไป survey มาเนี่ยนะครับแฝดที่เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับหน้าตาเหมือนกันเกิดพร้อมกันแต่ปรากฏสำรวจสมองคนละซีกแล้วธรรมชาติก็ไม่เหมือนกันเลยนี่เราต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองแล้วเราจะเข้าใจคนอื่นได้อย่างไรนะครับท่านที่ยืนอยู่สังเกตไหมครับเมื่อสักครู่นี้เวลาที่เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารปั๊บนะครับธรรมชาติของเราคือคิดทันที คิดชั่วพริบตาคิดแล้วก็ตัดสินได้ทันทีใช่ไม่ใช่ชอบไม่ชอบถูกไม่ถูก เนี่ยฮะชั่วพริบตาเพราะว่าเราได้ถูก install โปรแกรมของสมองซีกซ้ายเอาไว้แล้วในตัวเราไม่ต้องดีใจไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องเสียใจนะฮะมันเป็นธรรมชาติของเราสังเกตต่อนะครับบ่อยๆครั้งที่เราคิดแล้วก็ตัดสินไปนั้นน่ะ คิดยังไงครับคิดถูกคิดผิด คิดผิด สังเกตไหมฮะบ่อยๆครั้ง ที่เราตัดสินไปแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าอันนี้มันคือร่องสมองเดิม มันเหมือนกับระบบ filing ที่เรา save เอาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์พอเจอเหตุการณ์นี้ปั๊บเอาละรื้อข้อมูลเก่ามาตัดสินทันทีถูกต้องแล้วครับผมไม่ได้คิดเองอันนี้เขา survey มาทั่วโลก50ปีแล้ว แต่ผมเป็นคนชอบสังเกตตัวเองชอบรู้จักตัวเองแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้ครับซึ่งท่านที่ยืนเมื่อสักครู่เนี่ย คนละสปีชีส์กันกับท่านที่นั่ง นะครับท่านที่นั่งครับเมื่อกี้มีหลายท่านนั่งใช่ไหม เมื่อกี้อีกฝั่งหนึ่งครับ เขารับรู้ข้อมูลข่าวสารปั๊บเขาคิดทันทีท่านที่นั่งรับรู้ข้อมูลแล้วคิดไม่คิด คิดไหม ไม่คิดครับ สังเกตนะฮะ สังเกตธรรมชาติของเราเนี่ยรับข้อมูล เรารับแล้วไม่ได้คิดแต่ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนสิ้นคิด ไม่ใช่สิ้นคิดนะฮะไม่ใช่เป็นคนไร้ความคิดไม่ใช่นะแต่สังเกตนิดเดียวครับธรรมชาติของเราเนี่ยสมองซีกขวารับเรารับด้วยอารมณ์และความรู้สึก เรารับแบบศิลปินดารา รับแบบเจ้านาย คือรับแล้วสแตมป์ไว้เฉยๆว่ารับรู้รับทราบแต่ยังไม่ตัดสินถูกผิดชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่นี่คือธรรมชาติของมนุษย์สมองซีกขวาซึ่งต่างกัน เราต้องสังเกตตัวเองและพัฒนาตัวเองนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเราทีนี้จะรู้แล้วว่าทำไมเราถึงปวดหัวนะฮะเดี๋ยวจะมีนะฮะทีนี้อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งให้แลบลิ้นนะเก็บไว้ก่อนนะครับ <laughs> ทีนี้เราใช้สมองซีกไหนครับในการส่งข้อมูลนะครับ ลองกอดอกดูครับ กอดอกครับ ใครที่มือขวานะครับ ซุกอยู่ใต้แขนซ้ายและมือซ้ายขึ้นมาอยู่บนแขนขวา ยืนขึ้นครับ ไม่ต้องดีใจดีใจทำไมครับ ดีใจเรื่องอะไรครับ ฮะ ฮะ อ่า โอเคฮะ อันนี้ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ ไม่เหมือนกันแล้วครับอ่ะครับ ท่านที่ยืนเนี่ย เคยสังเกตตัวเองไหมครับ เราใช้ ซ้าย ซ้ายหรือขวาครับ ขวาหรือซ้ายครับ ขวา ท่านที่นั่งเลยครับ ใช้สมองซีกไหนส่งข้อมูล